มาตรการการสกัดกั้นการแพร่ระบาด COVID-19 ของรัฐบาล ส่งผลให้สถานประกอบการจำนวนมากต้องปิดกิจการ ลดพนักงานหรือลดเวลางาน แรงงานทั่วประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยคาดว่าในปี 2563 นี้ มีแรงงานเสี่ยงถูกเลิกจ้าง 8,400,000 คน ขณะที่เด็กจบใหม่ 520,000 คนอาจตกงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน จึงเข้าไปช่วยเหลือแรงงานและผู้ได้รับผลกระทบ โดยจัดโครงการฝึกอบรมฝีมือแรงงานต่างๆ ที่เน้นตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของผู้เข้ารับการฝึกอบรม
อันนี้จะเป็นโครงการซึ่งเน้น ฝึกอบรมฝีมือแรงงาน หรือฝึกอาชีพให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยตรงเลย ก็ในสาขาอาชีพซึ่งหนึ่งก็คือต้องสอดคล้องกับความต้องการของผู้เข้ารับการอบรมนะครับ แล้วก็เมื่อจบฝึกไปแล้วใช้ประโยชน์ได้ก็คือไปประกอบอาชีพได้เป็นการเพิ่มรายได้ได้ อาจจะเป็นอาชีพเสริม หรือเป็นอาชีพที่เปลี่ยนมาจากอาชีพเดิมนะครับซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ก็อาจจะเป็นเรื่องของการประกอบอาหารนะครับเป็นการประกอบอาหารจานเดียว เป็นการประกอบอาหารไทยอย่างเงี้ยนะเป็นการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะหรืออาจจะเป็นช่าง พื้นฐานที่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ ก็คือทุกโครงการก็จะมีเบี้ยเลี้ยงให้วันละ150 บาท เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระแล้วก็จะทำให้ ผู้เข้าฝึกอบรมเนี่ย ไม่ต้องมีภาระในเรื่องของการ กินอยู่ประจำวันนะฮะเราช่วยเพื่อจะได้สามารถเข้ารับการฝึกได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ขณะเดียวกัน หลังสถานการณ์โควิด คาดกันว่าแรงงานที่ใช้ทักษะไม่มากนัก จะมีความต้องการลดลง เพราะตลาดต้องการแรงงานที่มีทักษะสูงด้านเทคโนโลยีและดิจิทัล กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงได้ให้ความสำคัญในการยกระดับฝีมือแรงงานกลุ่มนี้เช่นกัน
ในเรื่องของเทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ยนะครับเรื่อง AI นะครับเรื่อง Automation เรื่องของ PLC ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ระบบอัตโนมัติเนี่ยเราจะมีอยู่ประมาณสัก10แห่ง เราก็ที่จะสามารถที่จะตอบสนองความต้องการได้ หลักสูตรการฝึกอบรมฝีมือแรงงานหรือฝึกอาชีพของเราเนี่ยยืดหยุ่นสูงมาก ปรับได้ตามความต้องการของผู้เข้าอบรม แล้วก็ปรับได้ตามความต้องการของตลาดแรงงานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะเปลี่ยนอาชีพ หรือว่า มีอาชีพเสริม มีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้มากขึ้นเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่กองสื่อสารองค์กรนะครับเบอร์โทร 245 4035 หรือเว็บไซต์ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็คือ www.dsd.go.th ครับ